สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชมนะคะ บ่อธรรมชาตินะคะ เพิ่มเติมนะคะ เราเอาต้นหญ้าหรือต้นอะไรไม่เลือกไม่ถูกนะคะ ข้างนอกนะคะ เด็ดเอามาทำอยู่ในบ่อเล็กๆนี่นะคะ เพื่อเราเอามานั่งดูนะคะ เพื่อบรรยากาศอย่างเพลิดเพลินนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ต้นนี้นะคะ แล้วก็เอาผูกเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเขาจะโตเขาอยู่กับแสงแดด แล้วก็นี่ก็ ผักตบชวาเราก็เอามาใส่ในนี้นะคะ เพื่อเราให้ปลานะคะ ได้ ว่ายไปมานะคะ แล้วนู่นนะคะ เราไปเอาผักตบชวาเขาเรียกผักตบเนาะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ แล้วให้ทำสระน้อยๆเพิ่มเติมนะคะ แล้วเราก็เอาต้นนี้นะคะ เราก็เรียกไม่ถูกแล้วนะคะ ให้ดูละกัน ค่ะ นี่นะคะ เอามาทำเป็นธรรมชาตินะคะ ให้ดูว่าเวลาเรามานั่งพักผ่อนแล้วก็ถึงจะไม่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เราก็ทำธรรมชาติได้นะคะ อ่า ธรรมชาติให้เป็น อย่างดีนะคะ เราเอาผักตบมาไว้ในสระนะคะ นี่นะคะ ชมเลยนะคะ ด้วยความเพลิดเพลินนะคะ เห็นไหมถึงว่าจะเป็น ต้นไม้ข้างทางก็ทำให้มีบรรยากาศที่สวยได้นะคะ นี่นะคะ น้อยๆนะคะ ของเราก็มีความสุขแล้วนะคะ มาชมบรรยากาศตอนนี้ท้องฟ้าก็มืดๆนะคะ เหมือนกับฝนจะตกนะคะ นี่นะคะ มาชมท้องฟ้ามืดๆเหมือนฝนจะตกเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ต้นมะพร้าวนะคะ นี่ท้องฟ้าดูมืดๆนะคะ มืดๆเลยจ้ะ นี่ต้น แล้วก็ปลูกเป็นธรรมชาติแบบนี้แหละค่ะ เห็นไหมคะ มานั่งชมมาดูนะคะ รากเขาจะออกงาม นี่ค่ะ รากออกงามเลยจ้ะ นี่นี่นี่ จ้ะ ต้นมะพร้าวนะคะ เห็นไหมคะ ออกสี ต้นใหญ่มากเลยต้นมะพร้าว ค่ะ อันนี้เป็นบางส่วนนะคะ บางส่วนนะคะ ก็มาดูนะคะ มาดูสระน้อยๆดีกว่านะคะ นี่เราไปเอาต้นชมเนี่ยมาผูกกับเชือกนี่นะคะ แล้วขึงนะคะ แล้วเขาจะได้งามนะ ก็มาให้ปลานะคะ ที่อยู่ในนี้นะคะ เขาก็ว่ายไปมา เมื่อเช้าก็ให้อาหารไปเรียบร้อยแล้ว เขาได้กินเรียบร้อยแล้ว ดูแล้วมันก็เพลิดเพลินนะ มีผักตบชวาอะไรด้วยเนาะ ดูแล้วมันทำให้เรามีความ สบายใจนะคะ เครียดอะไรมาก็มาชมธรรมชาติตรงนี้นะคะ เวลากลางคืนนะคะ ป่าเขาก็จะกระโดดนะ เสียงดัง อยู่ติดกับห้องนะคะ ห้องที่เราจะ เรานอนตรงเรานอนข้างล่างนะคะ ที่จริงนอนข้างบนนะคะ แต่เรา ไม่อยากเดินขึ้นเดินลงนะคะ นี่นะคะดูอะไรที่มัน ดูอะไรที่มัน มีความสุขก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นสดชื่นขึ้นนะคะ นี่ดูดูปลาน้อยๆเนี่ยให้อาหารเม็ดเล็กๆนะปลาพวกนี้เราให้อาหารเม็ดเล็กๆนะคะ เนี่ยสวยไหม นะคะ เป็นคลิปน้อยๆนะคะแค่นี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะมาชม ธรรมชาตินะคะบ่อน้อยๆเพิ่มเติมนะคะ เรามาตกแต่งเพิ่มเติมนะคะให้เป็นธรรมชาติมากๆนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนขอปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบาย ไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ